ยินดีต้อนรับกลับสู่MotorMindที่นี่คือพื้นที่ที่เราจะพาคุณดำดิ่งสู่โลกของรถยนต์รถกระบะ และทุกสิ่ง ที่ทำให้หัวใจคนรักเครื่องยนต์เต้นแรงหากคุณชอบที่จะเรียนรู้เกี่ยวกับยานยนต์ใหม่ๆ เทคโนโลยีล่าสุด และอนาคตของการขับขี่คุณมาถูกที่แล้วครับอยู่กับเราจนจบเพราะวันนี้เรามีสิ่งพิเศษสุดๆ มานำเสนอเราจะพาคุณไปทำความรู้จักเชิงลึกกับ Toyota Hilux Revo Prerunner 2026 รถกระบะที่สามารถสะกดทุกสายตาของคนรักปิกอัพทั่วโลก ตั้งแต่ดีไซน์ที่ดุดัน และทันสมัย สมรรถนะที่ดียิ่งขึ้นไปจนถึงเทคโนโลยีอัจฉริยะ และระบบไฮบริดรัก ทรุ่นนี้คือการกำหนดมาตรฐานใหม่ของปิกอัพยุคหน้าอย่างแท้จริง Toyota Hilux เป็นตำนานที่ทุกคนรู้จักไม่ว่าจะเป็นการลุยเส้นทางออฟโรดสุดโหด การทำงานในไซต์ก่อสร้าง หรือแม้แต่การขับสบายๆบนถนนไฮเวย์ Hilux ได้สร้างชื่อเสียงในเรื่องความแข็งแกร่งความทนทาน และความน่าเชื่อถือที่หารถรุ่นอื่นมาเทียบได้ยาก Hilux Revo Prerunner 2026 คือบทใหม่ของตำนานนี้ และเปิดตัวในช่วงเวลาที่ตลาดรถกระบะกำลัง พัฒนาอย่างรวดเร็วผู้ขับขี่ในปัจจุบัน ต้องการพลังแต่ก็ต้องการความประหยัดต้องการความสมบุกสมบันแต่ก็อยากได้ความสบาย ต้องการรถที่ลากของหนักได้แต่ก็เชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนได้อย่างไร้ รอยต่อและโตโยต้าเชื่อว่ารุ่นใหม่นี้ตอบโจทย์ทั้งหมด เริ่มจากดีไซน์กันก่อน เพราะนี่คือสิ่งแรกที่ทุกคนสังเกต Hilux Revo Prerunner 2026 มาพร้อมกับรูปลักษณ์ที่ทรงพลัง และทันสมัยกว่าเดิมเส้นสายตัวถังชัดเจน และแข็งแรงท่าทางการยืนบนถนนที่มั่นคง ด้านหน้ามีการปรับโฉมใหม่ หมดกระจังหน้าทรงหกเหลี่ยมขนาดใหญ่สะท้อนเอกลักษณ์การออกแบบใหม่ของโตโยต้าทั่วโลกขนาบด้วยไฟหน้าเลดดีไซน์เพรียวและดุดันที่ลาก ยาวไปถึงซุ้มล้อเสริมด้วยไฟส่องสว่างกลางวันแบบเลดที่เข้ากับเส้นสาย ได้ลงตัวกันชนหน้าขนาดใหญ่ พร้อมแผ่นกันกระแทกโลหะเพิ่มภาพลักษณ์ความพร้อมลุยทุกเส้นทาง มองจากด้านข้างคุณจะสังเกตได้ทันทีว่ารุ่น Prerunner ถูกยกสูงกว่ารุ่น มาตรฐาน ให้ท่าทางที่บึกบึน และสปอร์ตยิ่งขึ้นซุ้มล้อออกแบบใหม่ พร้อมกาดสีดำด้านที่ช่วยป้องกันเศษหินและดินโตโยต้าจัดล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่ ขนาดตั้งแต่ 18 ถึง 20 นิ้วจับคู่กับยางออลเทอร์เรนที่ลงตัวทั้งในเมือง และนอกเมืองเส้นสายตัวถังด้านข้างตรงและแข็งแรงเสริม ด้วยคิ้วโครเมียมเล็กๆ รอบกระจกเพิ่มความพรีเมียม ด้านหลังโตโยต้าออกแบบฝาท้ายใหม่ ให้มีมิติที่เด่นชัดมากขึ้นไฟท้ายเลดดีไซน์ ล้ำสมัยมีกลไกช่วยผ่อนแรงเปิดปิดกระบะท้ายเพิ่มความสะดวกพื้นที่บรรทุกถูกทำให้กว้าง และลึกกว่าเดิมใช้งานได้จริงมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการบรรทุกเครื่องมือก่อสร้างอุปกรณ์แคมปิ้งหรือของใช้ประจำวัน Hilux รุ่นนี้จัดการได้ทั้งหมด นอกจากนี้ยังมีห่วงผูกสัมภาระพื้นกระบะบุรองและปลั๊กไฟเสริมในกระบะท้ายเพิ่มความอเนกประสงค์ในการใช้งาน เข้ามาภายในห้องโดยสารคุณจะรู้สึกเหมือนกำลังก้าวเข้าสู่โลกใหม่ Toyota Hilux Revo Prerunner 2026 ไม่ได้เน้นแค่ความสมบุกสมบันอีกต่อไปแต่ยังผสมผสานความหรูหรา และความสะดวกสบายได้อย่างลงตัวห้องโดยสารกว้างขึ้น ด้วยการจัดวางพื้นที่อย่างชาญฉลาดวัสดุ soft touch เบาะหนังตะเข็บคู่ และแถบตกแต่งเมทัลลิก ช่วยเพิ่มบรรยากาศหรูหรา ไฮไลท์ของห้องโดยสารคือหน้าจออินโฟเทนขนาดใหญ่สูงสุดถึง 12 3 นิ้วมาพร้อมระบบมัลติมีเดียใหม่ล่าสุดของโตโยต้าให้ภาพคมชัด ตอบสนองรวดเร็ว รองรับการเชื่อมต่อไร้สาย ทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto มีระบบนำทางการสตรีมเพลงสั่งงานด้วยเสียง และอัปเดตซอฟต์แวร์แบบ OTA ปุ่มควบคุมฟังก์ชันหลักเช่นแอร์อย่าง